ไม่ว่าเว้ย เนี่ยสมน้ำหน้าโดน <laughs> เดี๋ยวไปก่อนปังๆเรียบร้อย ลองดูดิฉลาม สวัสดีครับพี่เจ้าเอตัว พี่ขอนะวับคืน <laughs> ขอบัฟฟ้าคืน นี่ก็ไม่รู้จักเกตจากกรรมนะมึง bye bye จ้ะผมนะเทลเทลเรียบร้อยมึง bye bye โอ้คิดจะสวนพี่ สุดยอด จบแบบ โอ้ยโอ้ยกูรอดกูรอด เอื้อไม่รอด โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับตอนนี้ในเกม RoV กับน้อง Keera แล้ว เอ้ยโอเค หลังจาก2คลิปที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นทีแล้วว่าคลิปแรกไม่กันแหละคลิป2กูทำอะไรไม่ได้ คลิป2คือไอตอนที่ผมเล่น Keera แล้วเจอไอเนี่ยหาเนี่ยเอมิลี่ แม่งโคตรแรงกูถามจริง โดนเตะปุ๊บโอ้โห วูบเลยตอนนั้น แต่ตอนนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าเจอทั้งกิลเดอร์แล้วก็ไอ้ปลาฉลามอะ ปลาฉลามผมว่าก็น่าจะเล่นไม่เป็นเท่าไหร่นะผมว่า เดี๋ยวก็เล่นเล่นฟ้าไปก่อนนะเพราะว่าเราเชื่อใจเพื่อน เราเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมอ้าวอะไรดอก อีกนิดเวทโอเคเอาโอ้โหมันฟาร์ม นี่แหละทุกคน แรงแพลตินัม มือ มึงก็ต้องคิดต่ออะไรบ้างทุกคนนะแรงแพลตินัม เพราะว่าเขาจะเล่นแบบตามสบายเขาอะ อย่างเงี้ยเนี่ย ยังไม่สนตำแหน่งอะไรหรอก เนี่ยมันคลิปกลางก็ไม่ไปเอา ไม่แต่ก็ถือว่าแลกกันแล้วกัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่ นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึงตึง อีดอกอีดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีดอก เรียบร้อยอะไรมึง โอ้โหคนกำลังจะฟาร์มอยู่ดีๆโอ้ยคิดแง่ดีเขาก็มาฟาร์มมาช่วยเราเนาะเกสซี่ มีประโยชน์กว่าอีกนิดอีกเฮีย เอามาดิ มาละ กูมาแล้วมา มาแล้วมา เรียบร้อย โอ้อีดอก มึงใกล้กูฆ่าบ้างเพื่อน อุตส่าห์ล็อกให้ขนาดนั้นน่ะ แล้วมึงอย่าว่ากูนะไม่โดนนะมึง อ้าวโอ้ยโอ้โหคิกเซ่มาช่วยฟาร์มแล้วนะใจดีตลอดเลย ผมชอบนะคิกเซ่เนี่ย ฟาร์มช่วยเราโอ้ยสามีสานิด <laughs> ป่า5 นาทีทุกคน เข้า5 นาทีถ้าออกไม่ทันชิบหายงานช่าง โอ้ยโอ้โหฉลามฉลามห้าว ฉลามห้าวทุกคน อะไรกัน เรียบร้อยฟันไปหนึ่งดอก โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยสโลเป็นหนึ่งดอกเรียบร้อยไม่ได้ฆ่า เอาและเลนล่างโดนไง โอ้โหอีกนิด โอ้ กูอยากเชื่อมึงเลยอีกนิด กูถามจริงเหอะ มึงแย่งฟาร์มตลอดเลย หลวงไก่โอ้โห แค่ชื่อมันก็บอกแล้วว่าใคร ไปแย่งฟาร์มฝั่งตรงข้ามอะผมไม่ว่าเว้ย เนี่ยสองหน้าโดน เดี๋ยวไปก่อนปังปังเรียบร้อย เนี่ยแล้วมึงไปตายอ่ะบอกให้โคตรเกลียดเลยอ่ะพวกแบบเนี้ย ทำหาอะไรไม่เป็นแต่ไปแย่งฟาร์ม เป็นตัวที่แบบส้นตีนมากพวกแกนี้ แย่งฟาร์มทีมตัวเอง กูถามจริงเหอะ ลองดูดิฉลาม สวัสดีครับพี่เจ้าเอตัว พี่ขอนะวับคืน <laughs> ขอบัฟฟ้าคืน อีกนิดมันยืมไปอ่ะ เลยต้องมาทวงกับเองอ่ะน้อง น้องต้องเข้าใจพี่บ้างเข้าใจ โอ้ยฟิกเลยโอเค คลิปกลางก็ไม่มาเคลียร์ฟาร์มแต่บัฟกูฮะ นี่ก็ไม่รู้จักเก็บจับกรรมนะมึง บายบายจ้ะ โหแต่ก็แรงอยู่นะดูดิ นี่ขนาดมันอันนั้นนะเนี่ย นั่นแน่อีเทล อีดอกมาเนี่ยเก่งมึง easy เอาแล้วซานิทำไรลูก <laughs> กูหลบได้ตลอดเลยอ่ะสุดยอดโคตรภูมิใจ รอฟ้าทุกคน ชูแวบไป เรียบร้อยโอ้โห จังๆไปมารี่กู เรียบร้อยช่วยมันเถอะเรียบร้อย พูดอะไรไม่ทันเมื่อกี้ แล้วเทลระวังโดนสวมนะเทลเรียบร้อยมึงบ๊ายบาย อีคิกซี่ก็อีกหนึ่งลายเนี่ยไม่รู้หัดรู้จักจำ สวัสดีครับพี่ โอ้คิดจะสวนพี่ สุดยอด จบแบบ โอ้ยโอ้ยกูรอดกูรอด เอื้อไม่รอด จัดการเพื่อน จัดการมันจัดการไอ้ฉลามนี่เอื้อเอาและซานิสตีมังกรช่วยเราอ่ะทุกคน ที่ผ่านแล้วทาราเรโลทาราล่า อีดอกอีดอกมาดิ อีดอกมาดิ สวยงามเพื่อน โอเค อ้าวอีดอก Krixi Krixi ไม่ยอมกลับบ้านเหรอลูก อ๋อนึกว่าไม่ยอมกลับ โอเคโอเค เราดูก่อนฮะมันจะประมาทหรือเปล่า โอ้โหเชี่ยโคตรแรง ตัวอะไรวะเนี่ยสวัสดีครับพี่ ดูที่เรียนรู้นะมึง เดี๋ยวรอดูก่อนมันจะประมาทหรือเปล่าอีดอก สวัสดีครับพี่ โอ้โหโคตรแรงโอ้โหตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เงินมัน 4,200 เฮ้ย และนี่มึงดูทุกคนเนี่ยเห็นไหมไอ้ห่าอีกนิดแม่งฟาร์มหมดเลย หลวงไก่ เฮสอ่านแล้วดูมันฮะอีกนิดฟาร์มแล้วจังหวะนี้อีกนิดว่าไงอีกนิดทำอะไรไม่ได้ฮะจังหวะนี้ อีกนิดฟิตตามเฮ้ยจะว่านาค่าได้ เยโด กูอายเลยโหอุตส่าห์ว่าจะแซวมัน มึงก็เอาเรื่องนี้มาไอ้ห่าน เสียเดี๋ยวมึงแย่งฟาร์มกูอะถ้า late game ผมจะไม่ว่ามันเลยอะ แต่อันนี้มันยังกลางถึงต้นอยู่ โอเค โหบีโล บีโลจะได้โลกันลูก บีโลลูกใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นแป๊บหนึ่ง มา skill หนึ่งกูได้แล้ว ทันมึงได้มึงทันนี้ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ อุ้ยสวยเพื่อนสวย สวยทำดีเพื่อน อุ้ยล้างล้างล้างโอ้ โอ้ไม่มีล้างจบกัน แอนเนตอันตี เอาเรียบร้อยมึงจุ๊บจุ๊บอย่างนี้สวยเพื่อนสวย อ้าวอีดอก เอาสี่มึง โหมึงแรงจัง โอ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่แรงว่ะ อีดอกนี่ สวัสดีครับพี่ เตะตัว ฝันดีค่ะน้อง ขอบคุณมากที่มาแจกตังเรา แหมยังปล่อย skill อยู่นะมึง ตีฮะชิวๆฟาร์มไว้ โอ้โหศอกสานิด ใจเย็นนะเพื่อน ไม่ได้ โอ้ยชิบหายละ เรียบร้อยมึง ไม่ได้วะ โอ้ยชิบหายนะเกือบไม่ทันกูโอ้ย มึงนะมึง เกือบแล้วเฮียเมื่อกี้ แล้วมันหมด skill แล้วนะเพื่อนใส่เลย ผมลอง skill ให้หมดแล้วตอนนี้ เพื่อนน่าจะเข้าได้เป็นไงเรียบร้อย เรียบร้อยพอดีผมล่อ skill ให้หมดนะน้อง นี่แล้วก็เอาปลาฝั่งตรงข้ามสักหน่อยเอาเดี๋ยว โอ้ อะไรน้องเรียบร้อยหายไป ปั๊บเรียบร้อยห่วงฟาร์มชิบหาย <laughs> มึงจะห่วงอะไรเดี๋ยว มึงดูเลือดกูด้วยใช้กูจบยังไงอ่ะ ลูกพี่ โอ้ชิบหายละ โอ้โห สุดยอดโดนเทล คือมันจบได้ไหมไม่ได้เอาจริง แต่มันก็ดันป้อมได้อะโหเทลกูก็ดักว่ะ โอเคสถานการณ์เริ่มชิบหายแล้วทุกคน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องปั๊บปั๊บปั๊บ ฮันแน่ฮันแน่โอ้โห ใส่ skill ซะหมดเลยมึง รอเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ยสัตว์ท่าสองท่าสองโอ้โหไม่ไป เพื่อนเลยจัดการมันอย่างงี้สิ เทลมึงยิงคนเทล โอ้โหแล้วเทลกลับไวจังวะ โอ้โหเรียบร้อยทุกคน แพ้เฉยเกมนี้ กูอย่างเศร้าเลย คือเอาจริงเกมนี้มันจบได้ไหมตอนที่มันบอกให้ดันตัวบอกเลยว่า 1,000,000%คือไม่ได้ใช่ 1,000,000%คือไม่ได้แต่ตีป้อมใหญ่ได้แต่ผมไม่ดันเพราะว่าหนึ่งทุกคนก็เห็นว่าเลือดผมน้อย แล้วรู้สึกว่าเกมตาเนี้ยเทลฝั่งเรา มันแบบ หน่อมแหนมมาเอาจริงเทลฝั่งตรงข้ามแม่ง solo queue กูด้วยนะประเด็น แต่มันเก่งอะเทลฝั่งตรงข้าม ถ้าใครเห็นช็อตที่ solo queue คือมันเห็นว่าผมอะใช้ skill ไปหมดแล้ว ก่อนแม่งจะใส่ผมอะเชี่ยนี่มึงแพ้จริงหรือเปล่า แล้วแม่งอีกนิดแม่งตึงจัดนะตานี้ มันแย่งปลาตั้งแต่ต้นเกมอะ แต่ก็นะโทษใครไม่ได้เนาะเกมนี้ และเกมนี้ผมไม่ค่อยแหลกด้วยก็สุดฝีมือผมแล้วล่ะ อีกส่วนหนึ่งก็ประมาท Krixi ด้วยเพราะว่า ตัวเหี้ยอะไรวะโคตรไหน Krixi ขนาดตอนนั้นเงินมันตามผมเลยนะ แม่งยัง solo queue ผมได้โห MVP เอมารี่เฉย ให้เขาไปเหอะเหี้ยฟ้าแม่งไม่ได้ MVP หรอก เฮ้ย โอเคไปแล้วทุกคน